สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจ มื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาทั้งบ้าน แม่นบ้านหัวค่ำบ่
บ้านบ้านหนองเค็ง
บ้านหนองเข่งโอ้บ้านหนองเข่ง
ครับ
เมื่อเช้าขับรถผ่านนะครับเห็น คอกงัวเพิ่นเป็นตาฮักตาฮักนะครับแล้วก็เห็นเพิ่นปลูกหญ้า ไว้ให้งัวนะครับ ก็คือหญ้าเขียวสดใสนะครับ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอบบ่ายจะกลับมา ลองคุยกับเจ้าของคอกเบิงนะครับพอดีเพิ่นกำลังเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่พอดีเลยนี่ เกี่ยวหญ้าตอนแรกมันบ่นี่
ครับ
โอ้ขนมาเป็นตะกร้าตะกร้าแนวนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพ่อหยังนอ
พ่อคำแดงพันกวางครับ
พ่อคำแดง
ครับ
เฮาอยู่บ้านหนองเข่งแมันบ่
บ้านหนองเค็งครับ
ตำบล
ตำบลขามใหญ่ครับ
ขามใหญ่อำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จังหวัดอุบลครับ
อายุหลายปานใดแล้วปีนี้
หกสิบแล้วครับ
หกสิบ
ครับ
ได้เงินเดือนแล้วเนาะ
<laughs> ก็บ่ทันได้ฮอดเดือนคักหรอกครับ <laughs> แม่นครับบ่ทันได้เต็มคัก้
วันนั้นวันนั้นทอนเดือนนั่นวันนี้ โอ แต่ว่าเขาก็ย้ำให้เป็นเจ็ดร้อยแล้วเนาะเงินเดือนสมัยนี้
ก็บ่ทันได้ได้รับหรอก
วันนั้นได้รับ
บ่ทันได้ฮอดเดือนรับ
อ่าวันนั้นเต็มหกสิบดีเนาะนี่
บ่ทันได้เต็มหกสิบครับ
เลี้ยงวัวมาจากปีละ
ของก็เริ่มเลี้ยงมานี่ก็สามสี่ปีนี่ครับ
สามปีสี่ปี
ครับ ปี
ช่วงงัวกำลังแพงๆพอดี
ช่วงงัวแพงครับ
โอ้ตะกี้บ่ได้เลี้ยงมาติ
บ่ครับ
บ่เคยเลี้ยงงัวมาเลย
ก็เลี้ยงอยู่ครับเลี้ยงเป็นงัวไทยงัวหยังเรางัวอันนี้เรา
โอ้เป็นงัวไทยงัวเนื้อ
แม่นเป็นงัวเนื้อ
งัวงาน
เป็นงัวงานซื่อๆแม่นครับ
เออเวลามีงานเขาก็ซื้อไปเชือด งานบุญต่างๆจังซี่
บัดทีนี้เห็นเขาเลี้ยงงัวใหญ่งัวหยังก็เลยคิดอยากเลี้ยงลองเบิ่ง
โอ้ เห็นช่วงไหนเห็นช่วงงัวแพงกันแม่นบ่
เห็นช่วงงัวแพงครับ ช่วงก็งัวกับบ้านเรานี่ล่ะ
อืมอืม
ก็เลยไปซื้อเขามาเบิ่งเราก็ไปเบิ่งว่ามันคือให้ลูกเป็นตาเบิ่งแหน่
อืม โอ้ใส่ตัวใดที่พ่อคำแดงซื้อมา
ตัวนี้ครับ
นี่แม่นบ่นี่
ครับ
นี่ซื้อมาประมาณสี่ปีแล้วแม่นบ่พอ
ครับ
ซื้อมาตอนนั้นมันเป็นงัวสาวบ่หรือจังใด
งัวแม่สาวครับมีท้อง
เป็นงัวแม่สาวโอติดท้อง
มาออกมาอยู่นี่ได้เดือนหนึ่งก็ออกลูก
โอ้เป็นงัวแม่สาวท้องมาได้ประมาณแปดเดือน
ครับ
คือท้องแรกเลย
ท้องแรกเลยครับ
ท้องแรกเลยนี่ตัวนี้เอาเอา
ตัวนี้ท้องแรกเลย
สี่ปีที่แล้วผมอยากรู้ว่าแม่นี่ ติดทองนี่พอคำแดงซื้อมาหลายปันใด นี่แม่นี่นี่
ผมซื้อมาช่วงนั้นราคามันสูงสุดเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
คือมันทอง
คือท้องสิออก
ใกล้คลอดว่าสั้นเถอะ
ใกล้คลอดมามาได้อยู่เดือนหนึ่งก็ออกครับ
โอ้ มันก็ดีหม่องนี่แหละเนาะ
ก็เสี่ยงนำ <laughs> จักมันสิเป็นแนวไหน บามันได้สมติดสมหยังแล้วจั่งซั้นนะผมก็เลยเอา
เออ อืมเขาบอกว่าลูกตัวใดล่ะที่สมมานั่นมีใบมีอย่างให้เฮาเบิ่งบ่
มีครับมีใบครบเบิดซุโตครับ
มีใบมะสุโต
แม่นครับ
เอา
มื้อสมมื้อออกมีใบเบิดซุโต
โอ้ตอนตอนเอามาเขาให้ใบมานำ
แม่นครับ
อืม
ใบติดมานำเลย
ลูกแรกคือ ติดทองมาอยู่กับพ่อคำแดงได้เดือนหนึ่งคลอด ในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็คืองัวม่านนั่นล่ะ
ครับงัวม่านครับ
ใส่ตัวแรกลูกตัวไหนพ่อพาผมไปเบิ่งเนี่ย
ครับพี่ครับ
ยังอยู่ครบวัดสุโตบ่ลูกเธอ
อยู่ครบเบิดครับ
โอ้
งัวแม่นี่ลูกอยู่ครบเบิดเขาก็มาอยู่นี่ได้ลูกแค่สามโตครับ
ยังอยู่ อืม เบิ
ออกออกแม่เบิดครับ
ด ได้ตัวเมียเบิด
ครับ
เอาคือมาโชคดีแท้เออ
มาอยู่นี่งัวแม่นี่ออกลูกเป็นตัวแม่เบิดทั้งสามเลยครับ
แล้วก็ให้ลูกปีละโตนั่น
ปีละโตครับ
อ่า คลอดลูกได้ สามเดือนนี่ขึ้นเลยแม่นบ่แม่นี่
ขึ้นขึ้นเลยครับ
โอ้คืองัวคูณให้พี่น้องซื้อ เจ็ดหมื่นห้าพัน วังสี่ปีช่วงงัวแพงๆนะครับพี่น้องนี่
นี่ครับถือมาดูกกเพิ่นนี่
นี่ลูกกกติดทองมา
คือ ติดทองมากครับ มาอยู่นี่ได้เดือนหนึ่งก็ออก
มาดิ โอ้ลูกตัวไหนพ่อนี่
ลูกของบิ๊กแดงครับ
ลูกบิ๊กแดง
ครับ ที่เขาซากันแรกๆเลยนะครับ
โอ้นี่
ครับ
คือมาใหญ่ครับใหญ่กว่าแม่หลายเนาะพ่อเนาะ
ใหญ่กว่าแม่ครับ
เลี้ยงงัวจังใดหรือมันใหญ่น้ำสายพันธุ์มันพ่อ
จังว่ามันก็คือให้ลูกดีที่มันออกลูกมาที่ผมมองเห็นน่ะนะ
เออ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 
คือไปเทียบกับแม่นี่มันก็บ่ติดกันปานใด
มันเทียบกันบ่ได้เลยเนาะนั่นแม่มันนั่นนั่นเอานั่นเอาเบิ่งเอา
ครับคือ คือมันเทียบกันบ่ได้เลยครับ
เออเอาเด้อเด้อ
แม่นครับ
แม่มันนี่แม่มันก็สูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
นี่ แม่บ่ยาวเด้ล่ะ
แม่นก็สิได้ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนี่แหละครับ
แม่มันก็แม่สั้นๆเด้ล่ะพ่อ
ครับ
แต่ว่าลูกมันคือมาคักแท้ลูก บิ๊กแดงว่าสั่นเบิ่งติล่ะใหญ่ยาวแดงหนังพุ่นน่ะป๊าด บ่มีผู้ใดมาให้ราคาบ่ช่วง ช่วงมันเกิดใหม่ๆนั่นนะ
ช่วงเกิดเขาก็ให้อยู่ครับ ตอนออกมาซ้ำหกเจ็ดเดือนนี่ผมก็ว่า
เออ
มันเป็นตะเบิงแน่ก็เลยอยากเอาไว้เอาแนวนำ
เออ โอ้ หกเจ็ดเดือนมีคนมาให้ราคา
บ้าก็ แม่นครับก็มาสอบเมืองดูเพิ่นนำมาเห็นว่าเพิ่นสิให้ดูออกมาอีกเป็นจั่งใด
เออเออ อ๋อ
ย้านเพิ่นได้ออกมาเป็นตัวเถิกตัวหยังย้านบ่ได้ดูต่อไป
โอ้ <laughs> ยันยันน้องเธอเป็นตัวถึก
ครับ
ก็เลยว่าอยากขายเขาไม่ให้เท่าไหร่พ่อ
ครับ ตอนนั้นเขามาให้อยู่อั่นที่หกเจ็ดเดือนสามหมื่นห้าครับ
หกเจ็ดเดือนสามหมื่นห้า
ครับ
แล้วก็มีอีกบ่เขามาให้ราคาอีกบ่
บ่ครับ
บ่มีเลยแม่นบ่
บ่ครับ
โอ้ วังหกเจ็ดเดือนตอนเธอได้หกเจ็ดเดือน ตอนเธอได้หกเจ็ดเดือนมีเข้าเจ้ามาให้ราคาสามหมื่นห้าก็พอเราขาย เพราะว่า อยากเอาไว้เบิ่งน้ำกับปานนั่น แล้วก็อย่าน้องมัน ออกมาเป็นตัวถือกับปานนั่น
ครับ
ก็เลยเก็บไว้นะครับนี่ก็ท้องอยู่บ่พ่อ
ท้องครับ
ท้องจักเดือนแล้วนี่
ท้องได้ห้าเดือนแล้วครับ
ท้องได้ห้าเดือน
ครับ
ท้องตัวใดอยู่พ่อ
ของ เค เอฟ เจ็ดสอง ครับ
ท้อง เค เอฟ เจ็ดสอง
ครับ มีใบพร้อมครับ
มีใบพร้อม อยากขายอยู่บ่นี่
ก็อยากขายอยู่ครับ ตั้งอยากขาย
อยากขายอยู่ข้างในราคา
ครับถ้าไรราคากันก็อยากปล่อยอยู่ครับ
เอาทั่วไปนะมีคนมาให้ราคาอยู่บ่เอา ซุมือนี่
ย่างย่างครับ
บ่ทันมีคนมาให้ราคา
ย่างเลยครับ
พวกในห้องในห้อยเด้
นายฮ้อยเขาก็บ่กล้าเข้ามาครับคือหมวดแถวนี้เขาซื้อแต่งัว
บ่
เนื้องัวเนื้องัวหยังกันงัวไทย้งัวหยังกันซื่อๆแม่นราคาหมื่นกว่าบาทจั่งซี้เขาซื้ออยู่
โอ เขาซื้อแต่งัวเนื้องัว งัวตลาด
งัวตลาด
หมื่นกว่าบาท
แม่นครับ
แต่อันนี้มันเป็นงัวเนื้อแม่นบ่นี่
มันก็ราคามันก็สู้กันบ่ได้ครับ
อันนี้เป็นงัวเลี้ยง
ครับ
โอ้คือมันมีความสวยงาม
ครับมันมีความ คือหมวดอยากประกวดอยากหยังอยากเบิ่งจั่งซั้นนะ
เออมี
หมวดอยากเล่นงัวงาม
สายพันธุ์
มันมีสายพันธุ์สายเลือดของเขามาจั่งซั้นนะ
ครับ อืมอืมอืมนี่
มันเป็นจั่งซั้นครับ
ตัวนี้พ่อคำแดงว่าไว้หลายบันไดนี่
ตัวนี้คือช่วงนี้ผมก็เว้าอยู่ราคาอยู่หกสิบครับ
หกสิบช่วงนี้นะ
ครับ ครับ
ก็คือฮู้
ช่วงมีทองนี่ครับ
ก็คือฮู้ฮู้อยู่ว่าช่วงนี้ก็งัวก็บ่เป็นราคาน้ำเนาะ
ก็บ่เป็นราคานำ
แต่ว่านั่นไอ้คำว่าบ่เป็นราคาคืองัวตลาดงัวเนื้อ
แม่นครับ
งัวพื้นบ้านทั่วไป
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นงัวเลี้ยงแม่นบ่พ่อ
ครับมันเป็นงัวเลี้ยงมีทองนำครับตัวนี้
มันเป็นงัวเลี้ยง ฮะ
เพราะว่าทองมีทองสี่ห้าเดือนนำ
เออมันทองน้ำสี่ห้าเดือนเนาะ
ครับ
หกสิบเกิดมีคนมักอีหลีนี่ต่อรองได้อยู่บ่พ่อ
กลับมาคุยกันก็ได้อยู่
มาคุยกัน
ครับ
โอ้
มาคุยกันได้ครับ
สูงประมาณจักร้อยห้าสิบ
มันก็สิร้อยหกสิบสิได้อยู่ครับเพราะ
ว่าถึงว่าถึงร้อยหกสิบร้อยหกสิบผมเห็นสูงกว่านี้ประมาณร้อยห้าสิบนี่
เพราะว่าแม่นก็สิได้ร้อยห้าอยู่ ครับ
แม่มันก็ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าแม่มันแต่ตัวนี้เบิ่งแต่ละพี่น้องนี่
แม่น สิได้อยู่ร้อยห้าสิบนี่ละพอ
เป็นงัวเครื่องดำน้ำพี่น้องเป็นงัว
เพราะว่ามันอยู่ในคอกดุมถามออกมานอกนี่ผมขอไปยืนเกือบเพียงหัวครับ
เป็นงัวโบด แมนบ่โอ้แมนแมนแมนนี่พื้นมันต่ำเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ คอกมันต่ำครับ
เออซิแมนร้อยหกสิบคือพ่อว่าบ่จักนี่
ถ้าออกมาข้างนอกนี่คือผมไปยืนนี่มันได้เพียงหัวผมคือคือ
แม่นบ่เพียงหัวเพียงหัวเลยบ่
ครับคือผมนี่ร้อยหกสิบนะ
โอ้เอาจากหัวเจ้าของเนี่ยแหละเนาะ
แม่นคือผมไปยืนวัดเลย
เพียงหัวพ่อเลยแม่นบ่
ครับเพียงครับ
ปา ด หกหมื่นงัวเลี้ยง
นี่คือ คอกมันต่ำครับ
แมนแมนผมลืมไปว่าคอกต่ำเป็นเป็นสิบเส้นเลย
เป็นสิบเส้นครับ
แมนครับนี่ ตัวงัวเนี่ย
คือผมเอาออกมาเบิ่งข้างนอกนี่ผมเอามาเบิ่งวัดสุโตล่ะ
อืมตัวงัวเนี่ยเวลายืนอยู่ในคอกกับออกมาข้างนอกนี่ผิดกันเด้
โอ้ยใหญ่หลาย
ทั้งความสง่างามทั้งอัน
แม่นครับมันเสิร์ชก็กันครับ
ความสูงความใหญ่นี่
ออกมาข้างนอกมันเสิร์ช
พอคำแดงว่าคันใดราคาก็ขายราคาก็คือ ห้องหกหมื่นต่อรองได้ พอเลี้ยงพี่น้องผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่ช่วงนี้ เอาแต่ความงามความใหญ่แล้วก็ทองเนี่ย
คือว่าทองสมติดนะโดนนะครับ
ก็ติดตัวหา
แม่นครับ
จนทองใหญ่ปานนี้แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่เป็นงัวเครื่องดำนมสี่เต้าบ่พ่อ
สี่ครับ
นมสี่เนาะบ่มีติ่งเนาะบ่บ่มีติ่งเอานี่
บอครับ ครบเครื่องงามงัวตัวนี้
ครับเอาสิพามาเบิ่งน้องมั่นใส่พ่อน้องมั่น
นี่ครับ เค เอฟ นี่ครับ
ป้าดพ่อคือบ่เฮ็ดเขาไว้ในพ่อ งัวเลี้ยงคือบ่เฮ็ดเขานี่นี่โตนมัน
ผมที่โตนมั่งครับ ครับ
นี่โตนมันเจ็บบ่
มันสิเก็บครับ
โอ้
ลางโตก็ติดเป็นโรคเป็นหน้ารักษายากกันนะครับ
เออ คันบ่ดูแลก็ติดเชื้อเนาะ
ถ้าบ่ดูแลก็ติดเชื้อ
จากแมงอันนั้นอันนี้มาตอมเนาะนี่
ครับ รักษายาก
บ้าพี่น้อง ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง จักเดือนพ่อ
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
ว่าอยู่ปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับ
บ่ทันขึ้นให้เห็นบ่ปีกว่านี่
บ่ครับ
ประมาณปีเท่าไหร่พ่อ
ก็สิปีสี่ปีห้า
สิบหก สิบเจ็ดเดือน
ครับ
ถ้าปีถ้าปีห้าเดือนต้องสิบเจ็ดเดือน
ครับ
ประมาณสิบหก สิบเจ็ดเดือนลูก เค เอฟ สามหนึ่ง กับแม่นั่นแหละแม่ เจ็ดหมื่นห้าพันแม่แดงนั่นแหละ
ครับ แม่กับแม่เพิ่น
นี่ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องนี่
ตัวนี้ เค เอฟ มีใบมีหยังครบให้ได้เบิดครับ
ราคาคันมีคนมักล่ะพ่อราคาเด้ ลองเว้าสู่ฟังแหน่ราคา สิบหก สิบเจ็ดเดือนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ้งฟังราคาจากพ่อคำแดงเบิ้งนี่
ผมละว่าบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้
<laughs> เอานี่ล่ะเกิดค้นหางัวสาวนี่ล่ะเอาลอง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 ห้องเบิ้งเอาราคานะเอาพ่อ
แม่นครับ ราคาก็จะอยู่จักสี่นี่แหละครับตัวนี้
จักสี่
ครับ
ราคาจักสี่ก็คือสี่หมื่นเด้อพี่น้องเด้อ
สี่หมื่นครับ
งวดสิบหก สิบเจ็ดเดือนลูก เค เอฟ สามหนึ่ง พุ่นแม่
ครับ
แม่ซื้อมา เจ็ดหมื่นห้าพัน ช่วงงัวแพงนี่คือตั้งใจซื้อมาช่วงงัวแพงเนี่ยบ่ได้คิดว่ามันสิติดคอกติดมือแม่นบ่พ่อ เขาซื้อมาเลี้ยงเลยแม่นบ่
บ่ครับ สิซื้อมาเลี้ยงเลยครับ
บ่ได้ว่าซื้อมาแล้วว่าเอ้ยคิดว่ามันจะลุบมันจะขาดทุนบ่แม่นแม่นบ่
บ่ครับ
เลี้ยงด้วยใจฮักอีหลีตัวนี่
คือว่าเลี้ยงนะคือว่ามันมันบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยสิซื้องัวมาไว้ครับเฮ็ดกับ
เบิ่งทีละแต่ละตัว อืมอืม
บ้านกับหยังมันก็ มีเวียกมีงานเฮ็ดไปนำจั่งซั้นนะครับ
อืมครับ แล้ว มันกินอย่างไหนพ่อให้มันกินแต่ละมื้อนะ
คือกินนี่มันก็ได้กินแต่เฟืองกับหญ้าส่ำนี่ล่ะครับ
ได้กินแต่เฟืองกับหญ้า
ครับ
เช้ามา
หญ้าเฟืองเราก็ยามหน้านาเราก็อัดไว้
อ่าอ่า
เฟืองเราจั่งซี้
อืมอืม
เราก็อัดจากนาไว้
ว่าตอนตอนเช้ามานี่ให้มันกินอย่างก่อนเอา
เช้านี้ก็ ผมก็เกลือแต่รำตัวละถ้วยครับ
โอ้ให้ห้ามน้ำ
แม่นครับ
เบิ่งทีละพี่น้องงัวบ่เป็นราคาแต่ว่าพอคำแดงเราเลี้ยงอย่างดีเลยเด้อ บ่ได้ทิ่มบ่ได้ป๋าสมเราซื้อมาแพงเด้นั่น
คือ แม่น
สมเราซื้อมา เจ็ดหมื่นห้าพัน เด้พี่น้องนี่
คือผมเกลือรำตัวละถ้วยอยู่แล้ว
อ่าห้ามผสมน้ำ
รำก็กอยน้ำกอยหยังให้กินครับ
อ่ากอยน้ำให้มือละถ้วยต่อโต
ต่อโตครับ
แล้วก็เอาอย่างให้กินต่อบัดตอนนี้
ก็เอาเฟืองครับ
เอาเฟืองให้กิน
ครับ
เฟืองกินแล้ว
เฟืองกินแล้วก็หญ้าให้กินน้อยหนึ่งตอนแลงยังให้อีกครับ
โอ้ตอนแรกยังให้อีก
ครับ
ตอนแรกให้หยังเนี่ยบัดนี้ตอนแรก
ตอนเดือนก็ให้หญ้า
ให้ยา
ก็ให้เฟืองยาวเลยครับ
โอ้บ่ได้มีหัวบ่ได้มีห้ามอีก
บ่ครับ
โอ้ ห้ามให้กินตอนเช้าพี่น้องนี่
ห้ามมีแต่ตอนเช้าครับ
สัมโพ มันอ้วนมันพี่มีแต่ตัวงามๆ
คืองัวบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารว่าซะ
อืมอืมสมซื้อมาแพงอีหลีตัวละนี่เนาะสมอยากเลี้ยงอีหลีตัวละนี่ นี่ตัวเขาจังเอิญว่าคนอยากเลี้ยงเนาะ
ครับ
ซื้อมาแพงช่วงนั้น สี่หมื่นห้าพัน ปัจจุบันนี้ลูกโตที่สามของเธอ นี่แม่นบ่พ่อ
ครับนี่
จักเดือนแล้วนี่
ออกตัวที่สามเขาก็ได้สองเดือนครับ
โอ้สองเดือนมานี่
ครับ
มันขึ้นมาใหญ่แต่ตอนแรกผมว่าเสียหกเดือนแล้วเด้อ
บ่ครับ
โอ
ของวีโก้ครับนี่
้ ลูกวิโก้
ครับ
ลูกวิโก้สองล้านแม่นบ่
วีโก้สองล้านครับ
สองเดือนอู้งามเว้ยโบดงามแต่ว่ามันมันบ่แดงมันคือมีจุดแดงๆออกมาแดงอยู่บ่พ่อ
แดงครับออกมาตัวนี้คือแดงเลย
ออกมาแดงแต่ว่า
ครับมามาไล่เดือนหนึ่งนี่มาเปลี่ยนสีออก
โอ้มาเปลี่ยนสี
ผมจนว่าสีแดงกว่าม่วนเอื่อยมันดิ
โอ้ตอนแรกแม่นบ่
ออกมา ครับ
นี่ก็จะออกเป็นงัวโบดเต็มตัวเลยเด้นี่
ครับ
กำลังกายเนาะนี่สี
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนสีบ่แต่ว่าก็เริ่มเป้ลี่ยนมาอีกแล้ว
โอ เริ่มเปลี่ยนมาแดงอีกแล้วแม่นบ่นี่
แม่นครับ
โอ้เริ่มกลับมาแดงอีกแล้วนี่
แม่นดังมันดังมันยังเพิ่นมาละ
ลูกวิโก้สองเดือนพี่น้องงามแม้ตัวนี้งาม
ลูก ตัวนี้ลูกวีโก้
เฮ็ดเขาที่ละพ่อตัวนี้มันงามนี่
โอ้ยคนนี้ล่ะผมสิโตนมัน
<laughs> บางทีละให้เฮ็ดเขาเป็นงัวหัวหลุนก็มาย่อมเฮ็ดพี่น้อง
เออแม่นย้านเห็นเขามาเฮ็ดมันย้านมันเจ็บมันปวดก็สิซ้ำคนนี่ตั่ว
อืม อืมอืมอืม
ครับ
นี่แม่นี่
นี่เปลี่ยน
แม่มันแม่นแม่งัวใหญ่เด้พี่น้องเป็นงัวกลางๆแต่ว่าสีจัดจ้านนะครับนี่ซื้อมาช่วงนั้นเจ็ดหมื่นห้านะครับซื้อมาแต่ไกลอยู่บ่พ่อ
ซื้อกับบ้านนี่ครับงัว
ซื้อกับบ้านนี่
แม่นครับ
โอ้
ซื้องัวกับบ้านบ่ได้ซื้อมาจากไส
เจ็ดหมื่นห้าคือสิบอกขายเนาะแม่เธอนี่เนาะคือสิเลี้ยงเอา
ก็เอาไว้เอาลูกเพิ่นนี่ล่ะแม่เพิ่นเอาไว้เป็นหลักอืมเพิ่นให้ลูกพอใช้แหน่
เออเลี้ยงเอาลูกเนาะให้ลูกงามเหลือเกินไหม อืมอืมอืม
เอาเป็นแม่คอกแม่หยังซะ
ครับสีได้โบสครบเครื่องเบิ่งทีละมันก็ให้ลูกโบสนี่ก็โบสนี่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 คันในหูประมาณนี้นะโอ้ย
อันนี้ก็มันก็แล้วแต่สายพันธุ์เลือดของพ่อเพิ่น
เนาะแล้วแต่พ่อคือกันเนาะ
แม่นครับ
นี่เป็นว่าให้ลูกปีละตัว
คือให้ลูกดีนำ
ออก คลอดลูกสามเดือนปุ๊บกลับสัตว์
กลับโลดครับ
เออแล้วก็ให้ลูกงามนี่สำคัญให้ลูกงามอย่างเดียวมันก็บ่อ้วนบ่พี่ปานนี้ได้พี่น้องต้องดูแลดีนะคือพอคำแดงนี่ซาวมาให้อ่าห้ำผุ่นหญ้าเบิ่งที่ล่ะปลูกไว้นี่
ครับ
พ่ออยู่บ่กินงุ่มปีบ่
ก็ได้เดียหมุนหมุนเวียนกันนะครับ
โอ้
หมุนเกี่ยวหมุนกันอยู่นี่แหละ
หมุนเวียนกัน ครับกับเฟื่องน้ำแน่เนาะ
ครับก็เอาเฟืองแอบนำแหน่ซ้ำหญ้ายาวหญ้าหยัง
นี่ก็สิปลูกหญ้าอีกบ่หรือจังได
ครับสิลงหญ้าอีกครับ
โอ้สิปลูกหญ้าอีกเพราะว่าอีกหน่อยโตน้อยนั่นโตขึ้นมาเนาะ
แม่นบัดห่ามันตัวนั้นโตขึ้นมาอีกก็สิอันนี้กินหลายขึ้นขึ้นไปอีก
อืม เขาเอิ้นหญ้าหยังพ่อนี่
หญ้าจิมมี่หญ้านี่
หญ้ากินนี่เบิ่งคลิปนี้แล้วมีความสุขแห้งพี่น้องเบิ่งแต่ละเฟื่องนู่นนะเฟื่องกับเฟื่องหน้าเจ้าของเนาะ
ครับ
ลงทุนบ่หลายนี่เฟื่องกับเฟื่องหน้าเจ้าของ
เฟืองก็บ่พอดอกแต่ละปีก็ได้ซื้อเขาใส่นำ
โอ้ได้ซื้อใส่
ครับ
ลงทุนปีปีนึงเพิ่มเติมหลายอยู่พ่อจากที่เฮามีอยู่นี่ได้ซื้อเพิ่มหลายอยู่บ่เฟื่องแน่ห้ำแน่
ก็ เพิ่มแหน่เล็กน้อยปีละรถสองรถครับ
ปีละรถสองรถหมายถึงเฟื่องเนาะ
ครับ
ห้ำนี่เบิดปีละประมาณจะพัน
ห้ำก็แล้วแต่เราครับถ้าลางเทื่อเราก็หยุดลาง
อืม
เทื่อเราบ่มีมันมีก็เราก็ให้มันกิน
อืม
ก็แล้วแต่เราสิหาทัน
แต่ว่าสำคัญคือมันมียาสดเนาะพ่อเนาะ
ครับคือตัวนี้ถ้าเราบ่ทันแล้วเราเอาแต่เฟืองแต่หญ้าให้กิน
เป็นจังไดราคางัวซุมื้อนี่เท่าที่ฟังเบิ่งนั่นนะ
ก็มันก็อยู่ส่ำนั่นล่ะครับ ราคางัวก็ดาย
ความเป็นจริง
ความเป็นจริงมันก็อยู่
ก็คือเนื้อ
ครับ
ราคาเนื้อแต่ว่าที่พ่อเลี้ยงนี่มันมันเป็นงัวเนื้อ
มันบ่แม่นงัวเนื้อครับ
เป็นงัวเลี้ยง
มันเป็นงัวเลี้ยง ที่ผู้มักเลี้ยง
อืม
มักหยัง
อืม
มักชม
อืม
มักเบิ่ง มักอยู่กับงัว
อืมแล้วเวลาขายมันก็จะได้
ครับ ถ้ามันยามเป็นราคาก็สิได้แหน่
อ่าอ่า
ถ้ายามบ่เป็นราคาก็ธรรมดาล่ะ <laughs> ก็ทำใจแหละ
ใครในแต่ว่าเลี้ยงบ่หลายโตเนาะพ่อเนาะเอาตามกำลังเฮา
ครับ เอาตามแรง
เอาตามยาเฮามี
เอาตามมี
อืม
เราก็บ่ได้ขุนหนักขุนหนาคือเขาหรอก
อืม
พอสิได้เบิดดาย
ครับ ครับนี่แหละเลี้ยงมันก็ต้องเลี้ยงแนวนี้พี่น้อง
ครับ เลี้ยงส่ำแรง
เลี้ยงด้วยใจฮักเนาะ
เอาใจรักว่าเอาโลดแหล้ว
เออเอาใจฮักว่าเอาคนเฮาคันฮักคันมักเลี้ยงเนี่ยงัวบ่จ่อยได้พี่น้อง
ครับ มันก็เป็นตาเบิ่งแหน่
<laughs> ขอบคุณพ่อคำแดงหลายๆเด้อ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณที่แชร์ประสบการณ์การเลี้ยงงัวให้พี่น้องอ่าผู้มักงัวฟังหลังคนซื้อมาแพงเห็นว่าเป็นราคากระจายออกลืมคิดไปว่างัวที่เจ้าของซื้อมานะมันเป็นงัวเลี้ยง
แม่น ก็เลยบ่ให้มันกินหยัง มันก็เลยบ่เป็นตาเบิ่งครับ
แม่น
ก็เลยเป็น
หลังคนฮอดบ่สม
แม่น มันก็เลยเป็นถิ้มงัวถิ้มของเราไปของมัน
อืม
มันต้องใช้เวลาอยู่แล้ว
อืมอืม
ครับ
เอาตามกำลังเจ้าของเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ เราก็ขอแต่บ่ให้มันอันนี้
หวังจะรวยจากงัวในช่วงนี้ได้อยู่พ่อ
<laughs> ครับ ถ้าโอกาสนั่นล่ะครับ
เราโอกาสมันเป็นราคาเนาะพ่อเนาะ
ครับถ้าโอกาสมาก็ได้ครับ
เออเอา
ถ้าโอกาสบ่มาเราก็ไปเรื่อยเรื่อยคือว่าล่ะ
เอาขอบคุณพ่อคำแดงเด้อ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อนะครับนี่มาเบิ่งคลิปนี้แล้วมีความสุขแห้งคอกน้อยๆพี่น้องบ่เฮ็ดหลายแต่เฮ็ดด้วยใจ
ครับเอาส่ำ เอาโลด เอาส่ำแรง
เฮ็ดด้วยความฮักเอาซ้ำแห้งเจ้าของ
ครับ
มีแต่โตงามๆพอกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องสวัสดีครับพ่อสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ